นายตำรวจสองคนซ่อนตัวอยู่หลังแผ่นป้ายเพื่อตรวจความเร็วของรถแต่ละคัน ทว่ารถกระบะคันนี้ขับด้วยความเร็ว เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง พวกเขารู้สึกผิดหวัง เพราะวันนี้ยังไม่ได้ออกใบสั่ง ตำรวจนายหนึ่งกล่าวว่ามาออกใบสั่งปลอมให้เขาเถอะ จากนั้นพวกเขาเริ่มขับไล่ตามทันที คนขับเห็นตำรวจจึงเตรียมชักอาวุธของเขาออกมา รถตำรวจขับตามมาทัน และสั่งให้เขาหยุด คนขับถามว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวว่าเราต้องการตรวจค้นรถของคุณ เมื่อตรวจค้นรถ พวกเขาพบซากหมูจึงสั่งให้เขาลงจากรถทันที ตำรวจร่างอ้วนกล่าวว่า คุณขับรถเร็วเกินกำหนด คนขับตอบว่า ผมไม่เคยขับรถเร็วเกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตำรวจขอใบขับขี่ของเขา เขาเดินกลับเข้าไปในรถเพื่อไปเอาใบขับขี่ เขากำลังจะหยิบมีดขึ้นมา แต่กลับนำใบขับขี่มาให้ตำรวจแทน ตำรวจอ้วนเริ่มข่มขู่มากขึ้น และเรียกเก็บค่าปรับตรงนั้นทันที เมื่อพวกเขาได้ค่าปรับแล้วก็จากไป คนขับรถโกรธมาก เขามองไปที่อาวุธของเขา แล้วจึงขับรถไล่ตาม ตำรวจทั้งสองดีใจที่วันนี้พวกเขาทำงานเสร็จ ทันใดนั้นตำรวจคนหนึ่งโดนยิงทำให้รถเสียหลักและตกลงไปข้างทาง คนขับเดินเข้ามาพร้อมถังน้ำมัน และเห็นตำรวจอ้วนคนหนึ่งนอนอยู่ด้านนอก ด้วยความโกรธจัด คนขับหักขาแล้วขังเขาไว้ในรถเพื่อทำลายหลักฐาน เขาเทน้ำมันราดไปทั่วรถและจุดไฟ